ครั้งแรกกับการมาพบกันของตุ๊กตุ๊กพาหนะสามล้อสัญลักษณ์ของไทย และตัวจริงเรื่องการเดินทางเรย์แมคโดนัลล์ พบกับการสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ของการเดินทางเที่ยวไทยด้วยตุ๊กตุ๊ก กว่า สองพัน กิโลเมตรกับ เก้า จังหวัดภาคเหนือของไทยใน Journey Thailand ที ที Rider ตุ๊กตุ๊กตะลุยล้านนา ร่วมสัมผัสทุกรสชาติของชีวิตบนท้องถนนที่พิชิตมาแล้วกว่าพันโค้ง ลุยทุกสภาพถนน
ถนนโอเคไหม มีดินถล่มเปล่า
ทนทุกสภาพอากาศ
ขับไปเรื่อยๆ แดดเริ่มหาย หมอกเริ่มลง ฝนตกต่อ มีครบทุกฤดูในในหนึ่งวัน
ค่ำไหนนอนนั่น ไปทุกที่ตามใจต้องการ
ก็เนี่ยแหละครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของการเดินทางแบบนี้นะครับ แบบ road trip แต่สุดท้ายเรื่องที่ไม่น่าจะเกิด มันก็เกิดครับ แต่รู้สึกว่าไปเหยียบตะปูอะไรฮะ สงสัยจะต่อไม่ไหว
รับเพื่อนร่วมเดินทางได้ไม่จำกัด
ขอให้คุณพระคุณเจ้าเทพทั้งสามองค์ ขอให้ปกปักรักษาลูก ไปไหนก็ขอให้ ปลอดภัย ไปไหนก็ขอให้มีแต่คนฮักคนจอบ เนาะ ขออวยพร
ครับ ขอบคุณนะครับ
คุณก็ไปกับเราได้ มารับคุณไปเที่ยวทุกวันเสาร์ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที เริ่ม ยี่สิบหก กันยายนนี้